วันที่ 21 พฤษภาคม พศ 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายวัชระ อัญโยธา ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ในนามหัวหน้าศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดโครงการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัย สู่วิถีเด็กไทยในศตวรรษที่ 21 และปล่อยแถวขบวนออกตรวจติดตามความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา โดยมีนายขันตรี โสภาพิษ รองศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานในครั้งนี้ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันและการคุ้มครองดูแลช่วยเหลือความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ในช่วงเปิดภาคการศึกษาให้มีความปลอดภัยในทุกมิติ และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนนักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษา ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป และมีสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นในศตวรรษที่ 21 อีกทั้งเป็นการสร้างความรับรู้และการมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ทำหน้าที่คุ้มครองดูแลส่งเสริมช่วยเหลือและแก้ไขปัญหานักเรียนและนักศึกษาประพฤติตนไม่เหมาะสม ตลอดจนการปลูกฝังป้องปรามและช่วยเหลือนักเรียนและนักศึกษา อันสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่มุ่งให้ผู้เรียน เรียนดีมีความสุข ทำดี ทำได้ ทำทันที ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด ภายใต้การทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน บุคลากรและหน่วยงานที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ประกอบด้วย พนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สำนักงานศึกษาธิการหัวฮัด ขอนแก่น จำนวน 74 คน และเครือข่ายศูนย์เสมารักษ์ประจำอำเภอในจังหวัดขอนแก่น รูปแบบการจัดกิจกรรมเป็นการรวมพลังสร้างการรับรู้แก่สาธารณชน โดยผ่านการสื่อประชาสัมพันธ์ รวมทั้งการออกปฏิบัติงาน ตรวจสอบดูแลนักเรียนและนักศึกษาประพฤติตนไม่เหมาะสมตามจุดเสี่ยงที่กำหนดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
พสน ทำดี ทำได้ ทำทันที พสน ทำดี ทำได้ ทำทันที พสน ทำดี ทำได้ ทำทันที เย้